วันนี้นะคะเราจะมาฝึกการฟังกันบ้างค่ะ วันนี้จะมาทดสอบเพื่อนๆนะคะ ว่าเพื่อนๆฟังเสียงสำเนียงญี่ปุ่นแล้ว จะนึกถึงคำภาษาอังกฤษคำไหนที่เป็นคำทับศัพท์บ้างนะคะ ดูซิว่านะคะเคล็ดลับต่างๆที่ไต่สอนไปเมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะจะเป็นประโยชน์ต่อการฟังของเราได้บ้างไหมนะคะ เราไปลุยกันค่ะคำศัพท์วันนี้จะเป็นคำศัพท์ที่ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็เป็นทริคที่ทุกคนน่าจะจำได้แล้วด้วยนะ เพราะฉะนั้นไปฟังกันดีๆค่ะว่าเสียงต่างๆ เหล่านี้ที่แต่กำลังจะพูดให้เพื่อนๆฟังนะคะ เพื่อนๆฟังแล้วนึกถึงภาษาอังกฤษคำไหนกันบ้างนะคะ เราไปลุยกันค่ะ スーパー スーパー サウナ サウナ サプライヤー サプライヤー ビジター ビジター ヒーター ヒーター クーラー クーラー คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ プリンター プリンター เป็นไงคะ ตั้ง 8 คำแน่ พอจับได้บ้างไหมว่าคำไหนมันคือคำไหน คำไหนมันมาจากภาษาอังกฤษคำว่าอะไร คิดว่าคำศัพท์กลุ่มนี้ไม่น่าจะยากที่จะคาดเดานะคะ ทริคของมันก็คืออะไรที่ออกเสียงเออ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 ภาษาญี่ปุ่นไม่มีสระเออถูกไหมคะเขามีแค่ 5 เสียงสระหลักเท่านั้นก็คืออะไรเอ่ย R E U E O นะคะ มีเสียงสระหลักๆ แค่ 5 ตัวนี้เองนะคะ R E U E O นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีเสียงสระเออมา มีใน 5 เสียงนี้ไหมล่ะ ไม่มีนะคะ มันก็เลยจะต้องเปลี่ยนเสียงสระเออกลายเป็นสระอะไรนะคะ อืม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 เออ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 จะกลายเป็นอะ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 จำได้หรือยังเอ่ย เออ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 ก็กลายเป็นอะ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 เออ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 ก็กลายเป็นอะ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 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำที่แต่แชร์ไปเมื่อสักครู่ 8 คำเพื่อนๆก็น่าจะจำได้นะคะ เอาใหม่นะคะ เดี๋ยวแต่จะย้ำอีกครั้งหนึ่งไปลุยกันค่ะ スーパー サウナ サプライヤー ビジター ヒーター クーラー プリンター คอมพิวเตอร์ เป็นไงคะ น่าจะฟังแล้วรู้เรื่องเนาะ คิดว่าหลังจากนี้นะคะพอเพื่อนๆมีหลักในการฟังเสียงจากสำเนียงภาษาญี่ปุ่นแล้วนะคะ น่าจะทำให้เพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการฟังชาวญี่ปุ่น เวลาที่ชาวญี่ปุ่นเขาพูดภาษาอังกฤษสำเนียงภาษาญี่ปุ่นด้วยนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแน่เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย มาตาเน。